สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ
วันนี้ก็อยู่ที่วัดภูพร้าว
วันนี้อาจารย์สุรเดชคำสิงห์
อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ก็จะพาไปเที่ยวกันนะครับผม ที่ในตัว
ตอนนี้ด่านไทยลาวเราก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ
จังหวัดอุบล ในบริเวณจังหวัดอุบลตอนนี้อยู่ที่วัด
ใคร ที่ยังอยากจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้ครับ ไปเที่ยวฝั่งลาวก็ได้ลาวมาเที่ยวที่นี่ก็ได้
ภูพร้าว อำเภอสิรินธร
อ่าตอนนี้ก็เปิด
จังหวัด อุบลราชธานีนะครับ
วัดนี้ก็ห่างจากด่านไทยลาวไปไม่ไกลนะครับ
สวยงามมากครับ อยู่บนภูเขานะครับอยู่บนภูเขา
ก็ขอเรียนเชิญนะครับ
แล้วก็จะอยู่ใกล้กับช่องเม็ก ตอนนี้ก็เดินทางไปแล้วนะครับเป็นถนน
อ่ะวันนี้จะพาท่านไปช่องเม็ก
ถนน ช่องเม็กปากเซจำปาสักนะครับ
ปากเซ จำปาสักนะครับ
ถนนเส้นนี้ก็จะเข้าไปที่
ที่นี่ก็คือถนน
วัด ภูพร้าว
ช่องเม็กนะครับนะอุบลช่องเม็ก
แล้วก็
ปากเซจำปาสัก
พาชมวัดภูพร้าวแล้วก็จะมองเห็นเขื่อนสิรินธรนะครับ
เส้นทางนี้มันไป โฮจิมินห์นะครับนะ
สวยงามมากเลยครับ เป็นเขื่อนที่ใหญ่ ที่บรรจุน้ำได้ ระดับต้นๆของประประเทศไทยเลยนะครับเขื่อนสิรินธรนี้นะครับผม
จะเรียกว่าถนนที่สวยที่สุดของในจังหวัดอุบลราชธานีก็ว่าได้นะครับนะ
นี่เป็นถนนที่สวยงามมากเลยของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม นี่ครับ
เออมันขึ้นเขาลงเขาครับ
เพราะถนนนี้จะเหมือนจะขึ้นไป
อ่าด้านขวามือนี่ก็จะเป็นเขื่อนสิรินธรครับเขื่อนสิรินธร
ที่สูงอ่ะ ขึ้นไปบนเขานะครับเป็นมอขึ้นไป นี่ครับ
อ่าครับ ท่านใดไม่เคยมาก็
เรามาพร้อมกับเพลงนี้นะครับเงินหมดเลยอดกอดนะครับ
มาเที่ยวชมนะครับนะ อ่าถนนสวยที่สุดในจังหวัดอุบลราชธานีครับ
เป็นงานเขียนของอาจารย์สุรเดชคำสิงห์นะครับผม
อ่ามีการขึ้นเขาลงเขานะครับนะ
ไปฟังได้ในยูทูบ นะครับผม
นะครับ
อ่ะ
ที่นี่ก็เขาเรียกว่าวัดภูพร้าวนะครับ
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับนี่ครับ ถึงวัดภูพร้าวอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี
จังหวัดอุบลราชธานี ตั้งอยู่อำเภอสิรินธรครับ
ที่อยู่บน เขาสูงนะครับน่าจะเป็นพื้นที่สูงที่สุดของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม
วัดภูพร้าว วัด ที่อยู่บนภูเขาที่สูงที่สุดของจังหวัดอุบลราชธานีครับ
แล้วก็จะมีศิลปะ พระอุโบสถที่สวยงามนะครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่วัดภูพร้าว
แล้วตอนนี้นะ ช่วงนี้นะครับ
อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ด่าน ไทยลาวก็เปิดแล้วนะครับผม
ตอนนี้ด่านไทยลาวเราก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใครจะไปเที่ยวที่ประเทศลาวสปป.ลาวก็เข้ามาด้านนี้ได้เลยเป็นลาวใต้นะครับ
ใคร ที่ยังอยากจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้ครับ
ด้านนี้จะข้ามฝั่งทางจังหวัดอุบลราชธานี
ไปเที่ยวฝั่งลาวก็ได้ลาวมาเที่ยวที่นี่ก็ได้ อ่าตอนนี้ก็เปิด
เป็นฝั่งทางภาคใต้ของประเทศลาวนะครับ
วัดนี้ก็ห่างจาก
เข้าไปที่ด่านช่องเม็กแล้วก็ไปปากเซ
ด่านไทยลาวไปไม่ไกลนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ
จำปาสักนะครับผมและทะลุไปที่โฮจิมินห์เวียดนามได้นะครับผม
ภูพร้าว
นี่ครับตอนนี้ก็มาดู
ครับ วัดภูพร้าว
มาดูอุโบสถนะครับ
จังหวัดอุบลราชธานีอำเภอสิรินธรครับ
สวยงามมากนะครับแล้วพื้นที่โอ้ยสวยงามมากเลยนะครับอากาศดีมากเลยแล้วมองไปด้านล่างตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะครับ
ที่เราเห็น ไกลๆโน่นนะครับ ก็คือน้ำใน
เป็นจุดชมวิวที่เรา
เขื่อน สิรินธรครับ
ขึ้นมาตรงตรงนี้แล้วก็ชมวิวที่เขื่อนสิรินธร
อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราช
จะเห็นน้ำอยู่ด้านล่างนะครับผม
ธานีครับ อันนี้ก็เรียกว่าจุดชมวิวที่สวยแห่งหนึ่งของจังหวัด
นี่ครับ ใครจะมาถ่ายรูป เนี่ยตรงนี้สวยมากเป็นวิวที่สวยงามนะครับผม
อุบลราชธานีนะครับ ที่มองเห็นไกลๆโน้น ก็คือเขื่อนสิรินธรครับ
อันนี้อยู่ด้านบนของ ข้างพระอุโบสถ ของวัดภูพร้าวนะครับผมนี่ครับ
อันนี้ก็คือ วัดภูพร้าวนะครับ
ชมพระอุโบสถอีกรอบหนึ่ง
ภูพร้าว
ความสวยงาม รูปปั้นพญานาค แล้วศิลปะวัฒนธรรมที่สวยงามนะครับ ดูพื้นที่นะครับโอ้โหงดงามงดงามมากเลยนะครับผมงดงาม งดงาม แล้วก็เดี๋ยวเราจะพา
เขื่อนสิรินธรครับ
ก็พาชม
เป็นเขื่อนขนาด
ตรงจุดชมวิวนะครับ
หนึ่งในสิบของประเท้ศไทยนะครับความขนาดใหญ่
โอ ยธรรมชาติ ภูเขาแม่น้ำ
เขื่อนสิรินธร
ป่าเขานะครับแล้วก็มองเห็นท้องฟ้าสุดลูกหูลูกตาสวยงามมากเลยนะครับนี่เป็นจุดนั่งชมวิวเลยนะครับ
ท่านใดไม่เคยมาอุบลก็มาอุบลก็อย่าลืมแวะเขื่อนสิรินธรนะครับ
ใครยังไม่เคยมาก็เชิญเลยนะครับสวยงามมากเลยนะครับ พระอุโบสถที่งดงาม
ที่ยืนยืนอยู่นี้ก็คือวัดภูพร้าวครับ
พุทธศิลป์ที่งดงามนะครับแปลกตา
ภูพร้าว
เป็นศิลปะวัฒนธรรมทางฝั่งด้านนี้นะครับผม
อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี
อ่านี่ครับชมดูครับสวยงามนะครับ
ที่นี่วัดภูพร้าวครับ
ธรรมชาติ แล้วพอเราเหนื่อยแล้วนะครับก็จะมีที่พักนะ
ภูพร้าวใครเคยมากันบ้างยังครับ
มีซุ้มที่พัก
อ่ะร้อนๆก็มาพักในซุ้มเย็นๆได้นะครับ
ให้นักเดินทางมาพักกันได้นะครับอยู่ด้านนี้นะครับผม
ภูพร้าว
มีร่มเป็นฟางแล้วเราก็เดินทางต่อตรงนี้
ข้างหน้าที่เห็นเนี่ย
พอลงมาจาก
ก็คือ ด่านช่องเม็กนะครับ
วัดนะครับก็จะห่างจากช่องเม็ก
ที่จะไปปากเซ
ประมาณ
จำปาสัก
ห้าถึงหกกิโลเมตรนะครับผม
ปากเซจำปาสัก ก็ตอนนี้เปิดด่านเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่ครับ รถก็จะรอเข้าด่านนะครับผมนี่ครับ
ข้างหน้าที่มองเห็นเห็นเนี่ยอ่า
ก็จะได้รอเห็น
รถจอดเรียงรายกันเยอะๆนะครับนะ
จะจะจะเห็นรถรอกันอยู่
ก็คือ
รอที่จะเข้าด่าน
ด่านตมครับ
นี่ครับ
ช่องเม็ก ที่จะไปปากเซ
อืม เนี่ยเดินทางเข้ามาตรงด่านแล้วนะครับ
ตอนนี้ด่านเปิดแล้วนะครับใครสนใจอยากจะไปเที่ยว ลาวเที่ยวเวียดนามก็ไปทางนี้ได้นะครับ
อ่าเดี๋ยวจะพาเข้าไปด้านในนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นี่ครับด่านช่องเม็กนะครับผม
สวัสดีครับ
ด่านช่องเม็กตอนนี้อยู่ในด่านช่องเม็กเป็นตลาดนะครับอันนี้เป็นตลาด
ตอนนี้ก็อยู่ที่ ช่องเม็กครับ ชายแดน
ตลาดช่องเม็กนะครับตลาดขายของ
อุบล ปากเซครับ ปากเซก็เป็น
จะมีของหลากหลายเลยในนี้นะครับให้เราเลือกซื้อได้เลยนะครับผม
ภาคใต้ของประเทศลาว ปากเซ
หลากหลายอย่างนะครับ
จำปาสักอัตตปือเซกองสาละวัน
แล้วเราก็ชมดู
ภาคใต้ของลาวแล้วก็เส้นทางนี้
จะมีของอุปโภคบริโภคของใช้
เป็นเส้นทางที่เดินทางไป
ที่จำเป็นนะครับผม
เวียดนามใต้ก็คือคือของโฮจิมินห์ครับขอบคุณครับ
ครับ
อ่า
นี่ก็เป็นบริเวณ
อันนี้ ด่านไทยลาวอุบลครับ
ตลาดก่อนทางเข้าด่านนะครับเป็นตลาดนะครับตลาดตรงนี้
ด่านไทยลาว อุบลราชธานีเปิดแล้วนะคึกคักแล้ว
พอเลยตลาดออกไปก็เป็นด่านแล้วนะครับผมนี่ครับ
มาเที่ยวได้
ตลาด
ครับ
นี่ครับพาชมตลาดนะครับพาชมตลาด ตลาดช่องเม็กนะครับ
เมื่อนี้ขายดีบ่ล่ะเปิดด่านเนี่ย
ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับอาจารย์สุรเดชได้พาเข้ามาชมนะครับ
คนทำไมเยอะแยะทำไมขายไม่ดี
ตอนนี้ นี่ของกิน มีหลากหลายเลยนะครับของกิน
มีแต่คนเนาะ
เป็นตลาดคล้ายๆตลาดหุบล่มตลาด
รถก็หลายอยู่เนาะ แต่ว่าขายยอดขายบ่ปานไหนเนาะ
กลางกลางล่มกลางผ้าใบนะครับผม
โอ้ยายก็เลยเลี้ยงแต่ควาย
นี่ข้างๆตลาดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับ
ยายรักควาย
แล้วมีที่
เออยายชอบควาย
มีน้ำตรงนี้
อ่าควายของยายนี่
มีชาวบ้านเอา
ตัวน้อยตัวใหญ่
ควาย มาเลี้ยงด้วยนะครับนั่นครับมีสองตัว
เออ
รู้สึกจะเป็น
โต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 ซ้ำนี่จักหมื่นยาย
คุณยายที่เป็นแม่ค้านี่ครับ
อะ
เลี้ยงนี่ครับตัวหนึ่งสี่ห้าหมื่นนะครับ
เออสี่หมื่นกว่า
โอ้บรรยากาศสวยงามมากเลยครับ
อ่ะมาดู อ่าที่นี่กัญชา
นี่ของคุณยายนะครับนี่ครับ
อ่ะกล้วยก็มีนะ
มีกล้วยมีผลไม้
อ่าจะกินอะไรฟักทอง
มีหลายอย่างเลยนะครับผมเนี่ย
อ่ามะละกอ
นี่ครับ
โลจักบาทบักฮุง
ผลไม้
โอ้โลละสิบบาท ข้าวปุ้นจักบาท
มีแกงถุงด้วยครับยี่สิบบาท
เศร้าบาทเป็นชุดละ
มีขายสิบบาทยี่สิบบาทมีนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเด้อ ได้เงินก่อน
ไม่แพงนะครับผมตลาดนี้ไม่แพง
โอ้อันนี้สามโลร้อย
แล้วก็มีสามโลร้อยอันนี้
อันนี้บักฝรั่งนั่นน่ะเบิ่งเบิ่งของไม่ใหญ่ไหม
รู้สึกจะเป็นลำไย แล้วก็
ไม่ใหญ่โลติดแล้วเด้อน่ะนั่นเห็นป่ะ
อันนี้จะเป็น
อ่ะถือกว่าหมู่ในย่านเนี้ย
นี่ครับดูเอาครับนี่ครับ
โอ้อันนี้สี่สิบละ
ฝรั่งแล้วก็อ่า
อันนี้สิบบาท อันนี้สิบห้า
นี่ครับ แอปเปิลก็มี
มีทุกอย่างที่ท่านอยากจะกิน
แอปเปิลก็มีฝรั่งแล้วก็แก้วมังกร
อ่าบักโม่ก็ปลูกเอง บักไอ้ยังอ่ะบักสีดาก็ปลูกเองขายเอง
ฝรั่งไร้เม็ดนะครับ
ลำไยก็ปลูกเองขายเอง
ครับ